คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งหลานๆของเรากลับมีท่าทีที่ดูเหมือน ไม่เคารพ หรือดูถูกเราบ้าง อาจจะเป็นคำพูดน้ำเสียงหรือแม้แต่การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เราเจ็บใจรู้สึกเหมือนถูกมองข้าม หรือถูกดูแคลนในบ้านของตัวเอง ความจริงแล้วนะคะสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยมาก ในยุคสมัยนี้เพราะความแตกต่างระหว่างวัยความเข้าใจที่ไม่ตรงกันและวิธีการเลี้ยงดูที่เปลี่ยนไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องเข้าใจก็คือเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะตอบสนองอย่างไรนั้นสำคัญมากๆ เพราะปฏิกิริยาของเราไม่เพียงแค่ส่งผลกับความสัมพันธ์ในขณะนั้น แต่มันยังกำหนดอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างปู่ย่าตายายกับหลานในระยะยาว ด้วยบางครั้งเราอาจจะโกรธอารมณ์เสียหรือรู้สึกอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อแสดงความไม่พอใจ แต่รู้ไหมคะว่ามีบางปฏิกิริยาที่เราควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะถ้าเราทำไปมันจะทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก และความสัมพันธ์ที่อบอุ่นที่เราปรารถนาก็จะห่างไกลออกไปมากขึ้นทุกที วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง 5 ปฏิกิริยาที่ห้ามทำเด็ดขาด เมื่อหลานมีท่าทีดูถูก หรือไม่เคารพเราถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ไปรับรองเลยว่าความสัมพันธ์จะแย่ลงแน่นอน แต่ถ้าเราเข้าใจและหลีกเลี่ยงได้เราจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับหลานๆและสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นในครอบครัวได้ค่ะ เริ่มกันที่ปฏิกิริยาแรกเลยนะคะนั่นก็คือการใช้อารมณ์โต้ตอบทันที โดยไม่คิดให้รอบคอบหลายท่านอาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้หลานพูดจาไม่สุภาพ หรือมีท่าทีที่ดูเหมือนดูถูกเราแล้ว เราก็รู้สึกโกรธมากๆ ใจร้อน อยากจะตะคอกใส่ดุด่าทันทีหรือแสดงความโกรธออกมาอย่างรุนแรงความรู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติมากเข้าเพราะเราเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีอุปการะคุณและรู้สึกว่าเราสมควรได้รับความเคารพแต่ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์ครอบงำและตอบสนองด้วยความโกรธทันทีสิ่งที่จะตามมาก็คือหลานจะรู้สึกถูกโจมตีถูกดุด่าและแทนที่จะเข้าใจว่า หาตัวเองทำผิดเขากลับจะรู้สึกว่าถูกปฏิบัติไม่ยุติธรรม เด็กสมัยนี้นะคะเขาเติบโตมาในยุคที่การสื่อสารเปิดกว้างพ่อแม่หลายคน ใช้วิธีพูดคุยอธิบายเหตุผลมากกว่าการดุด่า ดังนั้นเมื่อเขาถูกดุอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเมื่อเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดมากขนาดนั้น เขาจะเกิดความรู้สึกขัดแย้งไม่ยอมรับ และอาจจะยิ่งดื้อรั้นมากขึ้นบางครั้งเด็กก็จะหนีหน้าหลีกเลี่ยงการอยู่กับเราหรือแย่กว่านั้น คือเขาอาจจะไปบอกพ่อแม่ในแง่ที่ทำให้เราดูเหมือนเป็นคนใจร้อน เป็นคนไม่เข้าใจเด็ก และนั่นก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเรากับลูกของเราด้วย แทนที่จะใช้อารมณ์โต้ตอบทันทีสิ่งที่เราควรทำก็คือหายใจเข้าลึกๆ ให้ตัวเองสงบลงก่อน ถ้ารู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็ลองหาข้ออ้างออกจากสถานการณ์นั้นไปพักสักครู่อาจจะบอกว่า ยายขอไปดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ หรือปู่ขอไปนอนพักสักครู่ ให้เวลาตัวเองได้ใคร่ครวญว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหลานถึงมีท่าทีแบบนั้น และเราควรจะจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างไร เมื่อเราสงบแล้ว เราค่อยกลับมาพูดคุยกับหลานด้วยน้ำเสียงที่สงบ และอธิบายว่าสิ่งที่เขาทำหรือพูดทำให้เรารู้สึกอย่างไร การทำแบบนี้จะทำให้หลานเปิดใจรับฟังและเข้าใจความรู้สึก ของเรามากกว่าการถูกดุอย่างรุนแรง ปฏิกิริยาที่สองที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คือการเปรียบเทียบหลานกับเด็กคนอื่น หรือกับยุคสมัยของเราหลายครั้งเมื่อเราเจอหลานที่ไม่น่ารัก หรือไม่เคารพเราอาจจะพูดออกไปว่า หลานบ้านข้างๆ เขาน่ารักกว่าเธอมากนะ เขาเอาใจใส่ยายเขามาก หรือสมัยปู่เป็นเด็กน่าไม่เคยกล้าพูดกับพ่อแม่ปู่ย่าแบบนี้หรอกเคารพมาก หรือแม้แต่น้องชายเธอยังดีกว่าน่ารักกว่าเยอะเลยคำพูดแบบนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นการสอน เป็นการให้หลานเห็นตัวอย่างที่ดีแต่ความจริงแล้ว มันทำให้หลานเจ็บใจมากๆ การเปรียบเทียบนั้นไม่ได้ทำให้เด็กอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น แต่กลับทำให้เด็กรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่ได้รับความรักแบบไม่มีเงื่อนไข และรู้สึกว่าเราชอบคนอื่นมากกว่าเด็กที่รู้สึกแบบนี้จะเริ่มสร้างกำแพงใจกับเราเขาจะไม่เปิดใจไม่อยากจะใกล้ชิด และอาจจะกลายเป็นว่าเขายิ่งห่างเหินจากเรามากขึ้นไปอีก ยิ่งถ้าเราเปรียบเทียบเขากับพี่น้องของเขาเองก็จะยิ่งสร้างความขัดแย้ง และความหึงหวงระหว่างพี่น้อง ด้วยทำให้บรรยากาศในครอบครัวตึงเครียดไปหมด ส่วนการเปรียบเทียบกับยุคสมัยของเรานั้น ก็ต้องเข้าใจว่าสังคมเปลี่ยนไปวัฒนธรรม การเลี้ยงดูเปลี่ยนไปสมัยก่อนเด็ก อาจจะเงียบๆเชื่อฟังทุกอย่างที่ผู้ใหญ่พูดไม่กล้าถามไม่กล้าแสดงความคิดเห็นแต่สมัยนี้เด็กถูกสอน ให้มีความคิดเป็นของตัวเองกล้าแสดงออกกล้าถามคำถาม ซึ่งบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นการดูถูกหรือไม่เคารพมันอาจจะเป็นแค่วิธีการสื่อสาร ของเด็กสมัยใหม่ที่เราไม่คุ้นเคยการบอกว่า สมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้ ก็เหมือนกับการบอกว่า เธอไม่ควรจะเป็นแบบที่เธอเป็น ซึ่งมันทำให้เด็กรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับ ในตัวตนของเขา สิ่งที่เราควรทำแทนการเปรียบเทียบก็คือพูดถึงความรู้สึกของเรา โดยตรงบอกหลานว่า ตอนหลานพูดแบบนั้นยายรู้สึกเจ็บใจนะจ๊ะ หรือปู่อยากให้หลานพูดกับปู่ด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่านี้ได้ไหม การพูดแบบนี้จะทำให้หลานเข้าใจความรู้สึกของเรา และมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองแย่กว่าใครหรือว่าเราไม่รักเขา ปฏิกิริยาที่3ที่เราต้องหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง ก็คือการเล่าเรื่องเก่า หรือขุดคุ้ยความผิดในอดีตมาพูดซ้ำบางครั้งเมื่อหลานทำให้เราไม่พอใจเราอาจจะพูดว่า ก็เธอนี่แหละ ครั้งที่แล้วก็ทำแบบนี้ครั้งก่อนก็ทำแบบนี้เธอไม่เคยเปลี่ยนเลยสักครั้ง หรือจำไหมตอนเธออายุ10 ขวบ เธอก็เคยพูดกับยายแบบนี้แล้ว เธอไม่เคยเรียนรู้เลย หรือแม้แต่ตั้งแต่เธอเป็นเด็กก็ดื้อแล้วโตขึ้นก็ยิ่งดื้อ การขุดคุ้ยอดีตแบบนี้ฟังดูเหมือนเราพยายามให้หลานเห็นว่าปัญหาเป็นปัญหาที่ซ้ำๆแต่ความจริงแล้วมันทำให้หลานรู้สึกว่า เราไม่เคยให้อก ยายไม่เคยลืมสิ่งที่ผ่านมา และไม่เห็นการเติบโตหรือความพยายามเปลี่ยนแปลงของเขาเลย การพูดแบบนี้ทำให้เด็กรู้สึกหมดหวังรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเราก็จะจำแต่เรื่องเก่าๆที่ไม่ดีเสมอมันเหมือนกับการติดป้ายว่า เขาเป็นคนแบบนั้นตลอดกาลและไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงได้เด็กที่รู้สึกแบบนี้จะไม่มีแรงจูงใจที่จะปรับปรุงตัวเอง เพราะคิดว่าอย่างไรเราก็จะมองเขาในแง่ร้ายอยู่ดียิ่งไปกว่านั้น มันยังทำลายความไว้วางใจเพราะหลานจะไม่กล้าทำผิดพลาดหรือเปิดเผยความรู้สึกของเขากับเรากลัวว่า เราจะเอาไปพูดซ้ำในอนาคต ที่จริงแล้วนะคะทุกคนก็เคยทำผิดพลาดเด็กก็เหมือนกันเขากำลังเรียนรู้กำลังเติบโตและบางครั้งเขาก็อาจจะทำผิดซ้ำแต่สิ่งที่เราควรทำก็คือมุ่งเน้นไปที่พฤติกรรมในปัจจุบันพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้และช่วยเขาหาวิธีจัดการกับมันให้ดีขึ้นแทนที่จะขุดคุ้ยอดีตมาว่ากล่าวเราควรจะบอกว่าตอนนี้ที่หลานพูดแบบนั้นทำให้ปู่รู้สึกไม่สบายใจปู่อยากจะให้เราคุยกันดีกว่านี้ได้ไหมหรือยายรู้ว่าบางครั้งหลานอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่คำพูดมันทำร้ายความรู้สึกยายนะจ๊ะการพูดแบบนี้จะทำให้หลานรู้สึกว่าเรายังเชื่อในตัวเขายอ ตั้งให้โอกาสเขาและยังเห็นว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ปฏิกิริยาที่สี่ที่เราควรหลีกเลี่ยงก็คือการเอาเรื่องไปฟ้องพ่อแม่ของหลานทันทีหรือการพูดในแง่ลบเกี่ยวกับหลานกับลูกของเราสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเมื่อหลานทำให้เราไม่พอใจหรือดูถูกเราเราอาจจะโทรหาลูกของเราทันทีแล้วบอกว่ารู้ไหมลูกเธอมันทำอะไรวันนี้มันไม่เคารพแม่เลย มันพูดกับแม่แบบนี้นี้เธอไม่สอนลูกเธอเหรอหรือลูกเธอนี่มันเลวจริงๆนะดื้อมากไม่รู้เอาอะไรมาจากใคร แย่จริงๆการทำแบบนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกโล่งใจชั่วครั้งหนึ่งเพราะได้ระบายความไม่พอใจออกมาแต่ผลที่ตามมานั้นมักจะแย่มากๆอย่างแรกเลยลูกของเราที่เป็นพ่อแม่ของหลานอาจจะรู้สึกว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ในการเลี้ยงดูลูกรู้สึกว่า เราบอกว่าเขาเป็นพ่อแม่ไม่ดีไม่รู้จักสอนลูกซึ่งมันทำให้เขาไม่พอใจและอาจจะเกิดความขัดแย้งระหว่างเรากับเขาด้วยลูกของเราอาจจะรู้สึกว่าเราแทรกแซงการเลี้ยงดูลูกของเขามากเกินไปหรือรู้สึกว่า เราไม่เข้าใจว่าการเป็นพ่อแม่สมัยนี้มันยากแค่ไหนอีกอย่างหนึ่งเมื่อพ่อแม่ของหลานได้ยินเรื่องจากเราก็อาจจะไปดูหลานอย่างรุนแรงซึ่งทำให้หลานรู้สึกโกรธเรารู้สึกว่า เราเป็นคนขี้ฟ้องและไม่อยากจะอยู่กับเราอีกต่อไปมันซ่า สังความรู้สึกลบๆและทำให้ความสัมพันธ์ห่างเหินมากขึ้น นอกจากนี้การพูดในแง่ลบเกี่ยวกับหลานกับพ่อแม่ของเขายังมีโอกาสที่หลานจะได้ยินหรือรู้เรื่องอีก ไม่ว่าจะเป็นจากการที่พ่อแม่เขาไปบอกเขาหรือจากการที่เขาได้ยินเราคุยโทรศัพท์เด็กสมัยนี้ฉลาดมากเขารู้เรื่องมากกว่าที่เราคิดและเมื่อเขารู้ว่า เราพูดเขาในแง่ลบกับคนอื่นเขาจะรู้สึกทรยศรู้สึกว่า เราไม่รักเขาและความไว้วางใจก็จะหายไปเลยความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นความเย็นชาและการหลีกเลี่ยงกัน สิ่งที่เราควรทำแทนการไปฟ้องทันทีก็คือลองจัดการเองก่อนพูดคุยกับหลานโดยตรงด้วยความสงบอธิบายความรู้สึกของเราและให้โอกาสหลานได้แก้ตัวหรืออธิบายมุมมองของเขาบ้างบางครั้งเราอาจจะเข้าใจผิด หรือหลานอาจจะมีเหตุผลที่เราไม่รู้หลังจากที่เราได้พูดคุยกับหลานแล้ว ถ้ายังรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องแจ้งให้พ่อแม่รู้ก็ควรจะพูดในลักษณะที่สร้างสรรค์ไม่ใช่การฟ้องหรือบ่นแต่เป็นการแจ้งข้อมูลและถามคำปรึกษาเช่นวันนี้หลานมีพฤติกรรมแบบนี้นะ แม่คิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัยหรือเปล่า แม่จะพูดกับหลานดีไหมหรือแม่รู้ไหม ว่าทำไมหลานถึงพูดแบบนี้แม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมอาจจะเป็นเรื่องที่แม่เข้าใจดีกว่า การพูดแบบนี้จะทำให้ลูกของเรารู้สึกว่า เราเคารพเขาในฐานะพ่อแม่และเราไม่ได้ต้องการจะสร้างปัญหาแต่ต้องการจะเข้าใจและช่วยกันแก้ไข ปฏิกิริยาสุดท้ายที่ห้ามทำเด็ดขาดก็คือการใช้เงินหรือของขวัญเป็นเงื่อนไขในการควบคุมหรือลงโทษหลานสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้บ่อยมากเมื่อหลานทำให้เราไม่พอใจเราอาจจะพูดว่าถ้าหลานยังทำแบบนี้ปู่จะไม่ให้เงินเธออีกต่อไปนะหรือ เอาละยายจะไม่ซื้อของเล่นให้อีกแล้ว เพราะเธอไม่เคารพยายหรือแม้แต่ของที่ปู่จะให้ในวันเกิดเธอนะ ปู่จะเอาไปให้หลานคนอื่นที่น่ารักกว่าแทนคำพูดเหล่านี้ฟังดูเหมือนเป็นการสอนเป็นการให้หลานเห็นผลของการกระทำแต่ความจริงแล้วมันสร้างความเสียหายต่อความสัมพันธ์มากกว่าที่คิด การใช้เงินหรือของขวัญเป็นเครื่องมือในการควบคุมนั้นมันทำให้ความรักและความห่วงใยที่เรามีให้หลานกลายเป็นสิ่งที่มีเงื่อนไขหลานจะเริ่มรู้สึกว่า เราจะรักเขาต่อเมื่อเขาทำตามที่เราต้องการและเมื่อเขาทำให้เราไม่พอใจเราก็จะไม่รักเขาถอนความรักออกไปความรู้สึกแบบนี้ทำร้ายจิตใจของเด็กมากๆทำให้เขาไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์และไม่รู้ว่าความรักของเรามันแท้จริงหรือไม่นอกจากนี้มันยังสอนเด็กให้คิดว่าความสัมพันธ์นั้นสามารถซื้อได้ด้วยเงินและถ้าเขาไม่ทำตามที่ผู้ใหญ่ต้องการเขาก็จะถูกตัดขาดจากสิ่งที่เขาควรจะได้รัก ยิ่งไปกว่านั้นการทำแบบนี้ยังอาจจะส่งผลในทางตรงกันข้ามคือหลานอาจจะยิ่งโกรธยิ่งดื้อรั้นและยิ่งไม่อยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะรู้สึกว่าถูกขู่เข็นถูกบังคับไม่ใช่การที่เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิดจริงๆบางครั้งหลานก็อาจจะทำตัวน่ารักเพียงเพื่อจะได้เงินหรือของขวัญไม่ใช่เพราะเขาเข้าใจและเคารพเราจริงๆนั่นก็หมายความว่าเขาเรียนรู้ที่จะหลอกลวงที่จะแกล้งทำตัวดีเพื่อประโยชน์ของตัวเองไม่ใช่เพราะค่านิยมที่ถูกต้องและในระยะยาวพฤติกรรมการแสร้งทำเหล่านี้ก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจไม่ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยความหลอกลวงและผลประโยชน์มากกว่าความรักที่แท้จริง สิ่งที่เราควรทำแทนการใช้เงินหรือของขวัญเป็นเงื่อนไขก็คือแยกเรื่องความรักกับเรื่องพฤติกรรมออกจากกันเราควรจะบอกหลานว่าปู่รักหลานเสมอนะไม่ว่าหลานจะทำอะไร แต่พฤติกรรมที่หลานทำวันนี้มันไม่ถูกต้องและปู่อยากจะให้หลานเปลี่ยนแปลงหรือของขวัญที่ยายให้หลานนั้นเป็นเพราะยายรักไม่ใช่เพราะหลานต้องทำตัวดีเสมอแต่ยายก็อยากให้หลานเข้าใจว่าการพูดจาที่สุภาพนั้นสำคัญการทำแบบนี้จะทำให้หลานรู้สึกปลอดภัยในความรักของเราและมีแรงจูงใจที่แท้จริงในการปรับปรุงพฤติกรรมของเขาเองไม่ใช่เพราะกลัวจะสูญเสียสิ่งของ นอกจากนี้ถ้าเราต้องการจะสอนหลานเกี่ยวกับเรื่องผลที่ตามมาจากการกระทำเราควรจะใช้วิธีที่เหมาะสมเช่นถ้าหลานไม่ยอมทำงานบ้าน ที่ได้รับมอบหมายผลที่ตามมาก็คือเขาจะไม่มีเวลาดูทีวีหรือเล่นเกมซึ่งมันเป็นผลสืบเนื่องที่สมเหตุสมผลไม่ใช่การถอนความรักไม่ใช่การไม่ให้ของขวัญที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพฤติกรรมนั้นเลยลองคิดถึงความแตกต่างนะคะการบอกว่าถ้าหลานไม่ทำการบ้านหลานจะไม่มีเวลาดูทีวีนัก มันสมเหตุสมผลกว่าการบอกว่าถ้าหลานไม่ทำการบ้านปู่จะไม่ให้เงินวันเกิดหลานอย่างหลังมันไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย และมันแค่เป็นการขู่เข็นด้วยผลประโยชน์ ตอนนี้เราได้พูดถึง5ปฏิกิริยาที่ห้ามทำเด็ดขาดแล้ว นะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้อารมณ์โต้ตอบทันทีการเปรียบเทียบหลานกับคนอื่นการขุดคุ้ยความผิดในอดีตการไปฟ้องพ่อแม่ทันทีและการใช้เงินหรือของขวัญเป็นเงื่อนไขทั้งหมดนี้ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ความสัมพันธ์กับหลานจะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่ความจริงแล้วการที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเรารู้สึกเจ็บใจโกรธ หรือไม่เข้าใจว่าทำไมหลานถึงปฏิบัติกับเราแบบนั้น แต่ถ้าเราลองมองในมุมกว้างขึ้นลองเข้าใจว่าเด็กสมัยนี้เขาเติบโตมาในโลกที่แตกต่างจากเราอย่างมาก เขามีความกดดันมีสื่อออนไลน์มีเพื่อนที่มีอิทธิพลมีการเรียนที่หนัก และบางครั้งเขาเองก็กำลังสับสนกำลังหาตัวตน พฤติกรรมที่ดูเหมือนดูถูกหรือไม่เคารพนั้นบางครั้งมันอาจจะเป็นแค่ความไม่รู้เป็นการลอกเลียนแบบเพื่อน หรือเป็นการแสดงออกของความเครียดที่ ขาไม่รู้จะจัดการยังไง ดังนั้นหน้าที่ของเราในฐานะปู่ย่าตายายก็คือเป็นที่พึ่งเป็นแหล่งความรักที่มั่นคง เป็นคนที่เข้าใจและให้อภัย ไม่ใช่เป็นอีกคนหนึ่งที่มาเพิ่มความกดดัน หรือความรู้สึกไม่ดีให้เขาเมื่อเราเลือกที่จะตอบสนองด้วยความสงบ ด้วยความรัก ด้วยการฟังและด้วยการให้โอกาส เราจะพบว่าหลานของเราก็จะค่อยๆเปิดใจเขาจะค่อยๆเคารพเรามากขึ้น ไม่ใช่เพราะเขากลัว หรือถูกบังคับแต่เพราะเขารู้สึกถึงความรักที่แท้จริงที่เรามีให้ และอย่าลืมนะคะว่าไม่มีปู่ย่าตายายคนไหนสมบูรณ์แบบเราทุกคน ก็เคยทำผิดพลาด เคยใช้อารมณ์ไปเคยพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดแต่สิ่งสำคัญคือเราเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น และพยายามทำให้ดีขึ้นในครั้งถัดไปถ้าเราเคยทำอะไรที่ทำให้หลานเจ็บใจไปก็ไม่เป็นไรถ้าเราสามารถขอโทษเขาได้สามารถบอกเขาได้ว่า ครั้งที่แล้วปู่พูดไปไม่ดีปู่ขอโทษนะปู่จะพยายามทำให้ดีขึ้น การที่เราเป็นแบบอย่างในการยอมรับความผิดยอมรับว่า เราไม่สมบูรณ์แบบ และพยายามปรับปรุงตัวเองนั้น มันจะสอนหลานให้เห็นว่าการเติบโตและการเรียนรู้นั้น ไม่มีวัน สิ้นสุดและทุกคนก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้เสมอ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการดูแลตัวเองของเราบางครั้งเมื่อเรารู้สึกเหนื่อย ไม่สบาย หรือมีความเครียดจากเรื่องอื่นๆ เราก็จะอดทนกับหลานได้น้อย ลงจะหงุดหงิดง่าย และตอบสนองด้วยปฏิกิริยาที่ไม่ดี ดังนั้นการที่เราดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของเราให้ดีพักผ่อน ให้เพียงพอหาเวลาทำในสิ่งที่เราชอบมีเพื่อนฝูงที่เราสามารถระบายได้มันจะทำให้เราเป็นปู่ย่าตายายที่ดีขึ้นด้วย เพราะเราจะมีพลังงานและความอดทนมากกว่าในการจัดการกับสถานการณ์ที่ท้าทาย นอกจากนี้การที่เราเข้าใจว่าบทบาทของเรา ในฐานะปู่ย่าตายายนั้นแตกต่าง จากบทบาทของพ่อแม่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเช่นกันเราไม่ได้มีหน้าที่ต้องวินัย หรือลงโทษหลานเหมือนพ่อแม่เขาบทบาทของเราคือการให้ความรัก ให้คำแนะนำเป็นที่พึ่ง และเป็นแหล่งภูมิปัญญาและประสบการณ์ชีวิตเราเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นให้การยอมรับ และให้มุมมองที่กว้างขึ้นจากประสบการณ์ หลายสิบปีที่เราผ่านมา ดังนั้นเมื่อเรายึดติดกับบทบาทนี้เราจะพบว่า เราไม่จำเป็นต้องเข้มงวดหรือควบคุมหลานมากนัก แต่เราจะเป็นผู้ให้ที่ไม่มีเงื่อนไข และนั่นคือสิ่งที่หลานต้องการและจะจดจำไปตลอดชีวิตของเขา และอย่าลืมนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีนั้น สร้างจากการสื่อสารที่ดีการใช้เวลาด้วยกันอย่างมีคุณภาพ และการแสดงความรักในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่แค่การพูดแต่การกระทำก็สำคัญเหมือนกันการที่เราใช้เวลาฟังหลานฟังเรื่องราวของเขาความฝันของเขาความกังวลของเขา โดยไม่ตัดสินไม่ว่ากล่าว แต่ให้ความสนใจและความเข้าใจมันจะสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากหลาน จะรู้สึกว่าเขามีคุณค่าว่าเขาสำคัญและว่ามีคนในโลกนี้ที่เข้าใจเขาจริง นอกจากนี้การทำกิจกรรมร่วมกัน ก็เป็นวิธีที่ดีมากในการสร้างความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตอาจจะเป็นแค่การทำอาหารด้วยกันการทำสวน ด้วยกันการเล่นเกมกระดานง่ายๆ หรือแม้แต่การนั่งดูทีวีด้วยกันสิ่งสำคัญคือความรู้สึกของการอยู่ด้วยกันของการแบ่งปันและของความสนุกสนาน ที่ไม่มีแรงกดดันความทรงจำที่ดีเหล่านี้จะเป็นหลักฐานที่แน่นแฟ้นของความสัมพันธ์และเมื่อมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นหลักฐานนี้ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ไม่แตกสลายง่าย ๆ บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าหลานสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเขาติดโทรศัพท์เขาไม่ค่อยคุยกับเราเขาดูห่างเหินแต่ลองคิดดูนะคะว่าโลกของเขามันเต็มไปด้วยสิ่งเร้าต่างๆ มากมาย เขาต้องเจอแรงกดดันจากหลายทาง ดังนั้นถ้าเราต้องการจะเข้าถึงเขาเราอาจจะต้องปรับตัวเรียนรู้สิ่งที่เขาสนใจบ้างถามเขาบ้างแสดงความสนใจในชีวิตของเขาอย่างจริงจังไม่ใช่แค่ถามไปเท่านั้นแต่ฟังคำตอบของเขาอย่างตั้งใจจดจำสิ่งที่เขาบอกและนำมาพูดคุยในครั้งต่อไปวิธีการเล็กๆน้อยๆเหล่านี้จะทำให้หลานรู้สึกว่าเราสนใจเขาจริงๆไม่ใช่แค่อยากจะสอน หรือแนะนำอย่างเดียว และสุดท้ายนี้อยากจะบอกกับทุกท่านว่าการเป็นปู่ย่าตายายนั้นเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมมาก เราได้มีโอกาสเห็นรุ่นใหม่เติบโตได้ถ่ายทอดความรักภูมิปัญญา และประสบการณ์ชีวิตของเราให้กับพวกเขา และได้รับความรัก และความทรงจำที่งามจากพวกเขาแม้จะมีความท้าทายบ้างแม้บางครั้งจะไม่เข้าใจกันแต่ถ้าเราเลือกที่จะตอบสนอง ด้วยความรัก ด้วยความอดทน ด้วยการเรียนรู้และด้วยการหลีกเลี่ยงปฏิกิริยาที่ทำลายความสัมพันธ์ เราจะพบว่าความสัมพันธ์กับหลานของเรานั้นเป็นหนึ่งในความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ดังนั้นครั้งต่อไปที่หลานทำให้เราไม่พอใจ หรือมีท่าทีที่ดูเหมือนดูถูกลองหยุดสักครู่หายใจเข้าลึกๆ และคิดถึง 5 ปฏิกิริยาที่เราได้พูดถึงวันนี้อย่าใช้อารมณ์ทันทีอย่าเปรียบเทียบอย่าขุดคุ้ยอดีตอย่าไปฟ้องทันที และอย่าใช้เงินหรือของขวัญเป็นเงื่อนไขแทนที่จะทำสิ่งเหล่านั้น ลองเลือกหนทางที่สร้างสรรค์กว่าหนทางที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความอดทน เพราะในท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่หลานจะจดจำไปตลอดชีวิต ไม่ใช่สิ่งของหรือเงินที่เราให้แต่คือความรู้สึกที่เขาได้รับเมื่ออยู่กับเราคือความอบอุ่นความปลอดภัย และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ถ้าวันนี้วิดีโอนี้ทำให้คุณได้ข้อคิดบางอย่าง หรือถ้าคุณมีประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน และอยากจะแบ่งปันลองมาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์นะคะเราทุกคนต่างเรียนรู้จากประสบการณ์ของกันและกัน และบางครั้งการได้รู้ว่า เราไม่ใช่คนเดียวที่เจอปัญหาเหล่านี้มันก็ทำให้เราโล่งใจ และรู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ และถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆปู่ย่าตายายท่านอื่นๆ ที่อาจจะกำลังเจอปัญหาคล้ายๆกันและกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะเพราะเรามีเนื้อหาดีๆอีกมากมาย ที่จะช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณของคุณเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่น และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่คุณรัก จำไว้เสมอนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในวิธีที่เราตอบสนองมันสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ในชีวิต และในความสัมพันธ์ของเราทุกวันคือโอกาสใหม่ ที่เราจะเป็นปู่ย่าตายายที่ดีที่สุด ที่เราสามารถเป็นได้และทุกช่วงเวลาที่เราใช้กับหลานคือโอกาสที่เราจะสร้างความทรงจำที่งดงาม และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับครอบครัว โดยเฉพาะกับหลานๆที่น่ารักของคุณจงใช้ชีวิต ให้เต็มที่ในทุกวัยและจำไว้เสมอว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขแต่ความรักและความสัมพันธ์ที่ดีนั้น ไม่มีวันหมดอายุค่ะขอบคุณที่รับชมวิดีโอวันนี้แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ